สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้
ครับวันที่ 2 มิถุนายน 2556 นะครับ
ครับ
คุณมณฑลจะมาเสนออะไรให้กับท่านผู้ชมได้ชมผ่านทาง YouTube หรือว่าผ่านทาง Facebook โยงไปลิงก์ไป YouTube ครับ
ก็วันนี้ก็จะพยายามมาพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่ ในตอนต้นที่ความหมายของคำว่าทุกข์นะครับ ทุกข์อริยสัจสี่เนี่ยมันคือผล แล้วก็ต้องไปหาเหตุแล้วก็ เนื้อในของอริยสัจสี่เนี่ยก็คือสัจจญาณคือเราต้องรู้ถึงสัจจะ สัจจะก็คือต้องรู้ถึงกฎของไตรลักษณ์นะครับ กฎไตรลักษณ์เนี่ยมันจะมีที่เขาโดยภาษาที่จะทั่วๆไปเขาจะมีอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยคือ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คือก่อนจะเป็นอนิจจังเนี่ยเขาก็มีเหตุมานะครับคือถ้าเราใช้ให้คู่กันกับหลักอริยสัจสี่เนี่ยเราหาเหตุก่อนที่จะเป็นอนิจจังเนี่ย เขาก็ เป็นทุกข์มาก่อนพอเป็นทุกข์แล้วเขาจึงมันทุกข์จากสองสิ่งมาเป็นสิ่งหนึ่ง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่ง มารวมเป็นอีกสิ่งหนึ่งตรงนี้เขาเรียก ทุกขตานะครับ เราจึงจะบริหารธรรมชาติได้เราต้องรู้ตรงนี้นะครับว่าทุกอย่างมันเป็นทุกขตาคือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของ วัตถุธาตุ แล้วก็ของธรรมชาตินะครับตรงนี้ถ้ารู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะบริหารธรรมชาติได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้หลักอริยสัจสี่บริหารธรรมชาติเนี่ยเราต้องรู้ตรงนี้นะครับ พอรู้แล้วเนี่ย เราจะต้อง ทำเหตุปัจจัยตอนนี้มันเป็นหน้าที่และเป็นกิจญาณคือหน้าที่ของคนทุกคนต้องทำเหตุปัจจัยให้มันเกิดสมดุลขึ้นมาพอเกิดสมดุลขึ้นมา คำว่าทุกข์อ่ะจึงแก้ได้เพราะว่าถ้าไม่แก้ตรงนี้ทุกข์มันก็จะหายไป มันก็จะหายไป คือหายไปหมดทั้งโลกหมายถึงที่เขาบอกว่าโลกจะแตกสลายไปเลยแต่ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ โดยการช่วยกันบริหารธรรมชาติเนี่ย อะไรขาดก็สร้างมาชดเชย คือเราจะไปทำให้เหมือนเดิมทำไม่ได้เราต้องหาสิ่งชดเชย ตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี้ยเราใช้ไม้ทำสะพานทำเสาไฟฟ้าทำหมอนรถไฟ ทำคอนเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ไม้ครับเดี๋ยวนี้ไม้ไม่มี ก็เราก็ใช้คอนกรีตมาทดแทนได้เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับสะพานเราก็ใช้คอนกรีตบ้านเราก็ใช้คอนกรีตเนี่ยคือสิ่งทดแทนเหมือนที่เขาบอกว่าป่าหมด โลกจะล้านแล้วก็ น้ำจะท่วมน้ำจะแล้งเนี่ยเราก็สร้างสิ่งทดแทนได้นะครับแล้วก็เราก็จะต้องแบ่งปันไอ้ ส่วนที่จะผลิตออกซิเจนตัวอย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เนี่ยเขาจะมีกระทงทั้งหมดกระทงเล็ก10กระทงกระทงใหญ่10กระทงนะครับเนี่ยถ้าใครสังเกตดูเนี่ย เดี๋ยวตัวอย่างจะชี้ให้ดูนะครับกระทงเล็กคือเนี่ยตรงนี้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 เห็นไหมครับผืนหนึ่งก็มี5กระทงอันใหญ่ก็คืออันนี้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 ก็5เหมือนกันนะครับปริศนาธรรมตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าทำไว้เล่นๆหรือว่าการขโมยนะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นการบริหารธรรมชาติแล้วก็บริหารน้ำ ที่ในคลิปก่อนจะบอกว่าตรงนี้ร่องเนี่ยเหมือนคลองลอยแล้วก็มีประตูสำหรับเปิด น้ำเราจะพักตรงไหนก็ได้แล้วบนพื้นตรงเนี้ยไอ้นี่ย่อส่วนมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันต้องกว้างหลายๆกิโลนะครับเนี่ยแต่อย่างเงี้ยพื้นที่อาจจะเป็นหมื่นไร่แสนไร่หรือว่า ล้านไร่ก็แล้วแต่ที่มีก่อนคลิปนึงบอกว่า เขาจะใช้พื้นที่เป็นแก้มลิงไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพอ่ะ2 ล้านไร่เนี่ยหลายคนก็กลัวว่าถ้าเอาตรงนี้200,000 ไร่แล้วตรงนี้น้ำจะมาท่วม ถ้าใช้ลายตรงนี้กั้นนะตรงนี้ปลอดภัยครับเนี่ยจึงว่าถ้าเราเอา ความรู้ที่พระพุทธองค์ให้ไว้ไปบริหารเนี่ยมันจึงทำได้หมดไง ตอนนี้ก็จะย้อนมาถึงทุกขตา ทุกขตาเนี่ยถ้าเรา สร้างอนิจจตา มาไว้ อนัตตาก็ ทำลายทุกขตาไม่ได้ จึงไม่มีการมันจะเกิดเวียนเป็นวงเลยเหมือนที่พูดคลิปแรกอะอริยสัจสี่ที่ว่าพูดอะ คืออนิจจังมาเป็นทุกขังเป็นอนัตตาอนัตตาก็มาเป็นอนิจจังอนิจจังก็ไปเป็นทุกขัง มันจะไม่มีการหมดนะครับเมื่อมันไม่หมดโลกเราจึงจะยืนยาวต่อไปไม่มีสิ้นสุดนะครับแต่ตรงนี้จะให้เขาเป็นเองไม่ได้นะครับมันต้องคนทุกคนเนี่ยร่วมมือกันทุกประเทศ เพื่อบริหารและจัดการ ตรงนี้ให้มันครบ ก็จึงว่ามันต้องช่วยกันนะครับ ก็อันนี้ก็อริยสัจสี่ข้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ